นี่มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงการใช้ Candle นะครับ พอดีผมสร้าง shortcut มาไว้ที่เดสก์ท็อปให้ง่ายกับการใช้งานนะฮะ ถ้ามีการต่อ COM port เนี่ย มันจะขึ้นสีฟ้าอยู่แล้ว นอกจากว่า เอ่อไม่ได้ต่อ COM port เพราะว่าเมื่อกี้สักครู่เราเซตไว้หมดแล้วนะครับ นะฮะปุ่มเมนูซ้ายขวาเนี่ยฮะ ซึ่งพระอาจารย์ทราบ เพราะว่าเหมือนกับ คือจาก common sense เนี่ยนะฮะ ก็คือ step เนี่ยหมายความว่ากดระยะเท่าไหร่นะครับ นี่คือความเร็วคือ speed นะครับว่าความเร็วเท่าไหร่ ทดลอง jog นี่คือการกด control นะครับ ตัวเลขจะวิ่งเห็นไหมครับ ตัวเลขจะวิ่งเท่ากับห้ามิลอ่าสมมติว่าผมเซตเป็นศูนย์ก่อนเซตหมดนะครับ เสร็จนะครับก็คือ อผมตั้ง ระยะในการกดครั้งละสิบมิลนะครับ ผมเอาความเร็ว หนึ่งพัน นะฮะ ผมกด x x บวก x ลบ ตอนนี้ไปดูที่เครื่องนะครับ เครื่องจะเดิน พร้อมไหม อันนี้ผมกด x บวกนะครับ x ลบ นะครับ z บวก z ลบ อ่า โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าจอครับ ถ้าเราต้องการจะเซตตำแหน่งหรืออะไรนะครับ นี่คือเห็นไหมฮะ zero z นะครับ อันนี้ zero x y อัน อันนี้เปิดหัวกัดนะครับ ลองกดนะครับ แต่ต้องมี speed นะครับ หัวกัดต้องมี speed โอเค ถ้าเป็นตัวเลขศูนย์มันจะไม่วิ่งนะครับ นะครับ พระอาจารย์จะได้ มีเสียงนะครับ นี่คือหัวหัวกัดเปิดนะครับ นะครับ โอเค ส่วนเรื่องของการ ใช้เครื่องนะครับ นี่คือพื้นฐาน ผมคิดว่าน่าจะมีเวลาที่จะต้องนัดรีโมทกันครับ เพื่อสอนรายละเอียด ครับ ขอบคุณครับ